สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปท่องโลกแฟนตาซี กับเรื่องราวของแมวผู้พิทักษ์ดวงดาว ที่ชื่อว่านิมบัสกันค่ะ ในเมืองที่ผู้คนหลับไหล บนยอดหอนาฬิกา มีแมวเปอร์เซียสีเทาชื่อนิมบัสอาศัยอยู่ค่ะ ตอนกลางวันมันคือแมวขี้เศร้า แต่พอเที่ยงคืน ดวงตาของมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่มีดวงดาวระยิบระยับอยู่ข้างใน คืนหนึ่ง ตาข่ายท้องฟ้าเกิดรอยรั่วทำให้ดวงดาวร่วงหล่นลงมา นิมบัสจึงกระโจนขึ้นไปบนอากาศ ที่กลายเป็นทางเดินแสงสีเงิน เพื่อไล่เก็บดวงดาวกลับคืนมา แถมยังต้องต่อสู้กับ เงามืด ปีศาจกินฝันที่โผล่ออกมาจากรอยรั่วด้วยค่ะ นิมบัสใช้หางที่กลายเป็นเส้นไหมแสงดาว ฟาดฟันปีศาจจนสลายไป แล้วใช้กรงเล็บเย็บซ่อมท้องฟ้าจนกลับมาสวยงามดังเดิม เช้าวันต่อมา ลุงภารโรงมาเจอนิมบัสนอนหลับปุ๋ย บ่นว่าหน้าเลอะเทอะ แต่หารู้ไม่ว่า สิ่งที่ติดอยู่บนจมูกของเจ้าแมวตัวนี้ ไม่ใช่ฝุ่น แต่คือ ผงละอองดาว ของจริงจากนอกโลกต่างหากค่ะ